<laughs> ทำแบบปักจูนะลองซ้อมดูก็ได้อืม
อืม
แล้วแบบปักจูแล้วก็แบบเอออย่างเงี้ย
ไม่ได้อะ ไม่ได้ไม่เอาไม่ทำเคยฝึกแล้วอะแต่ไม่ได้จริงๆใช่เห็นคนทำกันเยอะอะทำไม่ได้จริง
เคยฝึกด้วยเหรอ
เล่นไปเอ็มมันต้องทำ
ๆทำไม่เป็นอะ แต่ถ้าทำอย่างอื่นอะเป็นอยู่ครับ
ทำอะไรคะ
อ๋อเปล่าครับเล่นแขนเล่นแขนเล่นน้ำหนัก
เล่น
แน่นอน
จบ
แคนเหรอ
ใช่ครับ
อยากให้เล่นอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อ
เอ็มแต่งตัวเหมือนไอ้นี่เลยที่มันร้องผมรักเมืองไทย
อะไรอะครับอย่างอื่นอะ ปกติผมก็กินไอติมบ่อยอะครับผมชอบเลียไอติม
ใส่ชุดสีแดง
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
ชอบกินไอติมเหมือนกันเลย ชอบอมลูกอมด้วย
อ๋อ เอาอมใช่ไหมครับผมก็ชอบเลียนะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
เหี้ยจริงๆเลยนะ เอ็มจีเหี้ยเอ็มจี
อันนี้จะไปไหนต่อไหมครับ เดี๋ยวผมต้อง
ที่นี่เขามีกฎ MG ไหมคะ
อ๋อไม่มีครับผมเอาออกไปแล้วออกไปตะกี้เนี่ย